ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ พระยอดขุนพล กรุวัดไก่ จังหวัดลพบุรี พระยอดขุนพล คือพระพิมพ์ประทับนั่ง ปางมารวิชัย หรือสมาธิ อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว มีฐานรองรับ ฐานบัว หรือฐานสี่เหลี่ยม พระยอดขุนพล มีการสร้างกันทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่สมัยลพบุรี สุโขทัย อยุธยา ถึงรัตนโกสินทร์ ส่วนพระยอดขุนพล ขึ้นชื่อลือนาม และเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งนั้น ก็คือพระยอดขุนพล กรุวัดไก่ จังหวัดลพบุรี วัดไก่สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนต้น ในอดีตเป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง ปัจจุบันเป็นวัดร้างปรากฏเพียง ซากพระเจดีย์ปรักหักพังเท่านั้น พระยอดขุนพลกรุวัดไก่ มีการขุดค้นพบที่พระเจดีย์วัดไก่ ตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พระยอดขุนพลกรุวัดไก่ พบมีสามเนื้อคือ เนื้อชินเงิน เนื้อตะกั่วสนิมแดง และเนื้อดิน พุทธลักษณะ เป็นพระพุทธศิลปะสมัยลพบุรี ขนาดความสูงประมาณ เจ็ดเซนติเมตร กว้างประมาณ สี่เซนติเมตร ซึ่งถือว่าขนาดเขื่องพอสมควร องค์พระประธานประทับนั่ง ปางมารวิชัย ภายในซุ้มเรือนแก้ว เหนืออาสนะฐานบัวสองชั้น ปรากฏเส้นสังกติคมชัดเจน พุทธลักษณะอันโดดเด่นคือ ลักษณะการทรงเครื่องแบบเทิด องค์พระทรงเครื่องแบบสวมมงกุฎ สวมกำไลที่พระพาหา ข้อพระกร และข้อพระบาท ประทับนั่งอยู่บนฐานแบบบัลลังก์ ซุ้มเรือนแก้ว และดูแข็งแรงมั่นคง แสดงให้เห็นถึงฝีมือช่าง ที่สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างงดงามอลังการ พระยอดขุนพล กรุวัดไก่ เนื้อชินเงิน จะมีขนาดใหญ่กว่าพระเนื้ออื่น องค์พระที่สมบูรณ์จะปรากฏรายละเอียดต่างๆของพระพักตร์อย่างชัดเจน เสาซุ้มทางด้านซ้ายขององค์พระ หัวเสาจะสูงกว่าทางด้านขวา อันเป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ สำหรับด้านหลัง เป็นหลังลายผ้า พื้นผิวขององค์พระ ออกเทาอมดำ พบพลายปลอดตามซอกปลาปลาย พิมพ์นี้หาองค์พระที่สมบูรณ์แบบได้ยากมาก เนื่องจากเป็นพระขนาดเคือง และไม่หนานัก จึงผุกร่อนไปตามกาลเวลา พระยอดขุนพลกรุวัดไก่ เนื้อตะกั่วสนิมแดง ขนาดจะย่อมกว่า พระเนื้อชินเงิน และมีความหนามากกว่า พุทธลักษณะแบบเดียวกับพระยอดขุนพลทั่วไป ความเด่นอยู่ที่ เป็นพระเนื้อหาจับมาก สนิมหนา สีแดงอมม่วงจนถึงแดงจัด พบไขขาวขึ้นแซมอยู่โดยทั่วไป นับเป็นเนื้อที่มีความนิยมสูงสุดในกลุ่ พระยอดขุนพลกรุวัดไก่ เนื้อดิน มีทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก เนื้อดินค่อนข้างหยาบ แต่แน่นและแกร่ง ด้านหลังปรากฏเป็นหลังแบบตอกปาด เป็นส่วนใหญ่ ที่เป็นแบบลายนิ้วมือกดพิมพ์ ก็มีให้พบเห็นบ้าง พุทธคุณพระยอดขุนพลกรุวัดไก่ ทั้งสามเนื้อ มีความโดดเด่นในด้านคงกระพันชาตรี แขวคลาด และอำนาจบารมี ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีครับ